ก็สวัสดีนะคะพบกันหน้านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นหวย อ่า ชุดวัดใจล่างนะคะของรัฐบาลไทยนะคะชุดวัดใจล่างของรัฐบาลไทยนะคะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ ชุดวัดใจนะคะก็คือวิธีทำนะคะเพื่อนพี่หาเลขหลักนะคะก็คือเข้ามาจับ แค่นั้น ไม่มีอะไรยาก เวลาหน้าคั่วออกมานะคะมันจะกี่ร้อยตัวก็ช่างอันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวนะคะเพื่อนพี่อันนี้คือหน้าคั่วตามระบบล็อกของนาคนะคะ บาง บางบาง บางตัวเลขมันจะเขาเรียกว่ามันจะชนกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือเวลาคั่วเนี่ยคือหน้าต้องคั่วออกมาทั้งหมดนะคะมันจะชนกันหรือไม่ชนกันคืออันนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวนะคะเพื่อนๆพี่ก็ต้องดูเนาะถ้าตัวไหนที่มันเหมือนกันก็ขีดออกนะคะแต่เนี้ยคือหน้าทำตามระบบของนาคนะคะ คือง่ายๆนะคะเพื่อนพี่ ง่ายๆไม่มีอะไรยากใช้หลักการเดิมนะคะถึงงวดที่แล้วนะคะตัวเลขที่ไม่น่ามาคู่กันมันมาก็ งวดนี้นะคะนาคคิดว่ามันก็น่าจะไม่ไปไหนนะคะตัวเลขหมายถึงว่า อ่าก็ยังยังใช้ ใน ยังใช้ล็อกล็อกเหมือนเดิมนะคะล็อกล็อกเหมือนเดิม ล็อกเดิมล็อกเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เพื่อนพี่ดูอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ แล้วก็ เอ๊ะทำไมหน้าหาปากกาตัวนั้นไม่เจอปากกาแดงเดี๋ยวน่าจะขีดให้ เนี่ยคั่วออกมาแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่มันจะร้อยกี่มันจะร้อยตัวก็ช่างมันจะร้อยกว่าก็ช่างนะคะแต่ตัวเลขนี้นี้นาคบอกไว้ก่อนนะคะมันจะมีตัวเลขซ้ำกันนะเพื่อนๆพี่ต้องไปคัด คัดเอาเองนะคะเนาะเพราะว่านาคคั่วออกมาเสร็จนาคก็เอามาอย่างนี้เลยนะคะมันจะมีตัวเลขที่ซ้ำกันเยอะนะคะ แต่ระบบของมันมันต้องทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวนาคหาปากกาแดงแป๊บนึง อืม ไม่เป็นไร แดงแบบไหน อันอย่างนั้นเดี๋ยว ชุดที่จะเข้ามาตัดนะคะงวดนี้นะคะนาคขอใช้เป็นหกเต๋านะคะคุณพี่ ชุดที่จะเข้ามาตัดนะคะชุดที่จะเข้ามาตัดในนี้นะคะใช้เป็นหกเต๋านะคะหกเต๋านี่คือเดินดีนะคะก็คือมีหลุดแค่ครั้งเดียวน่าจะของปีที่แล้วนะคะใช่ไหมเดี๋ยว น่าจะใช่นะน่าจะเป็นของปี ปีหกสี่หรือหกห้านี่แหละน่าจำไม่ได้นะคะแต่รู้ว่ามันมีหลุดอยู่ครั้งหนึ่งนั่นแหละ มันจะเดินยาวมากนะคะมันจะเดินยาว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 มากๆเนี่ย อืม ใช้หลักเลขนี้นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าอ่าเนี่ยค่ะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าน่าใช้ชุดนี้นะคะ หรือใคร จะดูตัวเลขหลายๆสูตรนะคะแล้วก็เอาหลายๆสูตรอะมามาชนกันก่อน คือมาชนกันก่อนถ้ามันชนเด่นตัวไหนนะคะเพื่อนๆที่ค่อยเอาตัวที่ชนเด่นน่ะคือมาจับในนี้นะคะมันก็ คือมันก็มีเขาเรียกว่าทำได้หลากหลายนะคะแล้วแต่ทำทำได้หลากหลายแล้วแต่นะคะทำได้หลากหลายแล้วแต่อ่ะ ทำได้หลากหลายแล้วแต่ อันนี้นะคะ อันนี้นาคเอาหกเต๋านะ หกเต๋าล่างนะคะเข้ามาตัด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เดินไม่หลุดนะคะพี่หลุดแค่ครั้งเดียวอ่ะเดี๋ยวนาคเดี๋ยวนาคจะเซิร์ฟเซิร์ฟดูนะคะเพื่อนๆพี่อ่ะ อันนี้ศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์อ่ะเราก็ไปที่หลักศูนย์เนี่ย เพื่อนๆพี่ขีดไว้เลยเดี๋ยวนะคะอ่ะล็อกแรกก่อน อันนี้วิธีการทำง่ายๆนะคะ ถ้าไม่ให้ผิดเพี้ยนไปไหนนะคะเพื่อนๆพี่ต้องดูที่แผ่นแรกอันนี้คือแผ่นแรกเดี๋ยวหน้าเขียนก่อนอ่ะแผ่นแรก ถ้าแผ่นที่สองก็คือกลับ แผ่นที่หนึ่ง ถ้าแผ่นที่สองก็คือมันจะเป็นตัวกลับก็คือเป็นตรงอ่ะเป็นตัวกลับตรงนะคะอันนี้แผ่นแรก แผ่นแรกเนี่ย เวลาหน้าขีดออกมาแล้วเนี่ยคือมันจะไม่ค่อยหลุดไปไหนนะคะมันพี่มันจะไม่ค่อยหลุดไปไหนนอกจากว่า อ่าเลขที่หน้าคัดขึ้นมาเนี่ยคือมันจะไม่ได้อยู่ในในระบบล็อกของหน้าแค่นั้นเองอย่างงวดที่แล้วเนี่ยระบบล็อกของหน้าคือเก้าเก้าเนี่ยคือนาคไม่เอาเลยนะคะมันพี่เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวเลขที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่น่าจะมาคู่กันได้นะคะแต่คือมันมาคู่กันได้แล้วแต่งวดนี้นะคะนาคก็ใช้ระบบเดิมนะคะก็คือยังไม่เปลี่ยนล็อกนะนาคคิดว่ามันน่าจะทะเลถลายไปแค่งวดเดียวนะคะมันน่าจะกลับมาล็อกเหมือนเดิมละ อันนี้นะคะศูนย์นะอ่าเดี๋ยวดู อันนี้ศูนย์ศูนย์ เพื่อนๆพี่ก็ดูนะเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยหกศูนย์อันนี้ก็หกศูนย์อันนี้ขีดทิ้งเลยเนี่ย คือมันง่ายๆนะคะพี่เวลาเราเราเนี่ยเราก็ต้องดู ถ้าศูนย์ไหนมันซ้ำกัน อ่ะศูนย์เก้าใช่ไหมศูนย์เก้ามันมีอยู่แล้วอันเนี้ยเห็นไหมศูนย์เก้าอันนี้เราก็ไม่ต้องเอา ศูนย์แปดหรอน่าเห็นเมื่อกี้นี้มันซ้ำกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ายังไม่ซ้ำ อ่านี่ศูนย์แปดอันเนี้ยซ้ำ เนี่ยอ่าเนี้ยศูนย์ผ่านแล้วแล้วก็ หนึ่งอ่ะหนึ่งล็อกนี้ก่อนอันเนี้ยหนึ่ง อันเนี้ยหนึ่ง อันเนี้ยหนึ่งอันเนี้ยหนึ่ง เดี๋ยวนะคะหนึ่งอันไหนมันซ้ำเนี่ย เจ็ดอ่าอันนี้ก็หนึ่ง ซ้ำไม่ซ้ำเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ก็ไปดูดูอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปอันนี้สอง เดี๋ยวหน้าขีดให้ก่อนอันนี้สองอันนี้สองสอง ปากกาแดงมันไม่มีหมึกนะคะเพื่อนๆนี่พี่งั้นก็เอาปากกาเนี้ยถ้านาคยังไม่ได้ไปจ่ายตลาด ยังไม่ได้ซื้อที่ร้านก็หมดเลย ไม่มีเวลาเลยนะคะตอนนี้ อ่าโอเคสองแล้วอันนี้สามอ่าเดี๋ยวดูสาม อ่า ถ้าบางคนเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตัวเลขเยอะนะคะคุณพี่เหมือนกับที่มีคนคอมเมนต์มา ทำไมไม่เอาเป็นเก้าสิบเก้าชุดเลยละจ๊ะโอ้ คือตัวเลขเนี่ยนาคบอกไว้เลยนะคะมันพี่มันอ่ะอันนี้สามห้าชนกัน ขีดออกตัวหนึ่ง อันนี้สาม เดี๋ยวนะอันนี้สาม อ่ะ คือตัวเลขอ่ะแต่ละช่องก็ทำไม่เหมือนกันนะคะแต่ของนาคอ่ะคือ คือ ถ้าว่าง่าย ง่ายสำหรับคนเข้าใจแต่ถ้าว่ายาก มันก็จะยากสำหรับคนที่ไม่ชอบตัวเลขนะคะแต่ส่วนของนาคนี่คือมาแบบไหนคือมันมันก็ไปได้ทั้งหมดละค่ะเพื่อนๆพี่เนาะ อันนี้สี่นะคะอันนี้สี่เดี๋ยวดูล็อกสี่ มันมันได้ทั้งนั้นนะคะมันแล้วแต่ว่าใครชอบไม่ชอบ ของหน้าคือมันดูได้หมด ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องศึกษา แต่ถ้าเราไม่ศึกษามันก็ก็ต้องไปดูที่ตรงไหนที่เขาให้นะคะเนาะ หน้าก็จะทำตามที่หน้าเข้าใจแล้วก็ ทำได้นะคะ ทำได้แค่ไหนก็คือเอาแค่นั้นเอ้สี่ห้ามันมีซ้ำไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งอันนี้สี่ห้า นี่นะ ซ้ำไหมอ๋อนี่ซ้ำอันนั้นตัวนี้ไม่ต้องเอา เนี่ย อ่ะอันนี้ห้าอ่ะเดี๋ยวล็อกห้าอันนี้ห้า เนี่ยหกห้าอ่ะซ้ำ เนี่ยห้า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 นี่ก็ซ้ำนะคะเพื่อนๆพี่ ห้าเก้าเหรอน่ากว่ามันซ้ำเนี่ยห้าเก้าเนี่ยก็ซ้ำเนี่ยมันเอาออกอีกได้เยอะนะคะแต่มันต้องดู เนี่ยอันนี้ห้าเจ็ดเหรอห้าเจ็ดน่ากว่ามันผ่านมาแล้วนะเนี่ยห้าเจ็ดเนี่ยก็ออกได้อีก ห้าแปดเนี่ยก็ออกได้อีก นี่ห้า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  เนี่ย ตัวเลขมันก็จะเหลือแค่นี้นะเพื่อนๆพี่มองเห็นหรือเปล่าวะเดี๋ยว คือปากกานาคมันไม่นี่นะคะหรือมันจะหรือจะเอาเขียวเขียวขีดดีเนาะ เอาเขียวขีดดีกว่า เนี่ยอย่างนี้ดีกว่า เออเนี่ยเพื่อนๆนี่พี่จะได้เห็น เอาที่เราชอบนะคะพี่อันนี้คือมันเป็นแนวทางเท่านั้น มากก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหรือมันไม่มาก็ทำไปงั้นแหละ <laughs> อ่าเนี่ยห้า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 ซ้ำอ่าขีดออก เจ็ดหนึ่งเหรอ เจ็ดห้าซ้ำไหมเนี่ย เมื่อกี้สี่นี่ไงสี่อ้าวสี่มันก็ต้องมีด้วยนะเนี่ย ห้าสองเหรออ่าห้าสองนี่ห้าสองนี่ซ้ำนะ อันนี้สี่ห้าสี่ห้าฝั่งนี้มีไหมเนี่ย อันนี้หกหนึ่ง หกหนึ่งมีไหมเนี่ย หกสอง เก้าหนึ่ง เก้าห้าเก้าห้าซ้ำไหม อ่ะไม่เป็นไรขีดไปเลยเก้าสาม แปดสาม เจ็ดสามห้าสามเจ็ดสี่ เดี๋ยวหน้าทวนดูอีกทีนึงเดี๋ยวมันจะเอาไม่หมด เนี่ยเป็นหน้าแรกเดี๋ยวนะ เจ็ดห้าเหรอเจ็ดห้าซ้ำไหมเนี่ย สี่ห้า สองแปด สี่แปดแปดสี่ อืม ศูนย์สาม แปดสาม เจ็ดสามสามเจ็ดสี่ เนี่ย คือตัวเลขมันก็จะเหลือแค่นี้นะน่าจะเห็นนะคะเพื่อนพี่เห็นไหม เพราะว่าแดงมันแดงของนาคหมึกมันหมดอ่ะเอาเขียวไปแล้วกัน เขียวชัยชนะนะคะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ใหม่ อันนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าอ่ะ อ่านี่ค่ะ หลักที่จะเอามาจับนะเนี่ยหน้าคัดออกมาให้แล้ว เพื่อนที่พี่ชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปตัวเลขไหนที่มันซ้ำกันก็ขีดออกนะคะ อ่าพอเราได้อย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะเพื่อนพี่ขั้นตอนที่สองของนาคเนี่ยคือมันจะต้อง เอามาคัดล็อกอีก มันจะต้องเอามาคัดล็อกสี่แล้วก็ล็อกหกอีกแล้วก็ตัวเลขมันก็จะถึงจะซอฟลงนะคะแต่อันนี้คือนาคก็ทำภาพรวมนะคะอันนี้เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนทำภาพรวม ทำแบบภาพรวม เดี๋ยวล็อกสี่ แล้วก็หกเดี๋ยวทีหลัง ถ้าล็อกสี่ล็อกหกเนี่ยคือมันจะบอกได้นะคะเพื่อนๆนี่ว่าตัวเลขไหนอยู่ล็อกนอกตัวเลขไหนที่มันอยู่ล็อกในตัวเลขไหนที่ไม่น่ามาตัวเลขไหนที่มันน่ามาก็แค่นั้นนะคะ คือมันมันมีตัวคัดของมันนะคะแล้วก็จะมีดับคู่ดับเดียวอย่างเงี้ยแต่ดับคู่เนี่ยมันไม่มีสูตรหรอกนะคะพี่ แต่หน้าก็ใช้หลักการเดิมนะคะงั้นเดี๋ยวคลิปเนี้ยก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ อันนี้แผ่นแรกนะแผ่นแรกเพื่อนๆพี่ที่จะเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะคะพยายามดูแผ่นแรก เพราะว่าแผ่นแรกเนี่ยคือ มันจะเป็นแผ่นที่ยังไม่ได้ตัดอะไรทั้งนั้นคือมันคัดล็อกออกมาคัดล็อกออกมาคือใช้ชุดนี้นะคะใช้หกเต๋านะ แต่หน้าก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันจะมาหรือมันไม่มามันจะอยู่หรือมันไม่อยู่นะคะ ก็คือทำออกมาแล้วคือตัวเลขมัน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  มันออกมาประมาณเนี้ย แต่หน้าเอามาชนกับชุดวัดใจล็อกล็อกที่หน้าทำเก็บไว้นะ มันก็โอเคอยู่นะคะ มันเป็นตัวเลขที่ ใช้ได้นะคะเพื่อนๆพี่อ่ะเพื่อนพี่ดูก่อน ล็อกอ่าเต๋าหกนะเต๋าหก อันนี้เพื่อนๆพี่แคปไปเลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคน้ำดูก่อนมันจะมีเหลือกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ เจ็ดสิบแปด อ่าเห็นไหมเนี่ย อันนี้ชนกันอีกแยะอันนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วนะคะเนี่ยอันนี้ต้องเอาออกเนี่ยเห็นไหมเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นี่ก็เจ็ดศูนย์นี่ก็เจ็ดศูนย์นะคะเอาออกเพื่อนๆให้พี่ดูดีๆนะ คือตัวเลขไหนที่มันซ้ำกันกับพยายามขีดออกเนาะหน้าก็ทำตาม คือคัดออกอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเห็นก็ได้เอาออกถ้าไม่เห็นคือเพื่อนๆพี่ก็ต้องไปนั่งดูอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวนะ เอ่อ เมื่อกี้ว่าจะนับเดี๋ยวนะอันนับฝั่งนี้เลยหนึ่งสองสาม แปดเก้าสิบ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สี่สิบเก้าเพื่อนๆพี่ต้องดูอีกนะว่ามันชนกันอีกไหมถ้ามันชนกันก็ตัดออกอีกได้นะคะเนาะ ดูนะคะตัวไหนที่มันชนก็ตัดออกอีกได้ อืม เต๋าหกนะคะเข้ามาตัดนะเต๋าหก เต๋าหกเข้ามาตัด เต๋าหกนะคะเข้ามาตัด แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตัวเลขเต๋าหกมันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเอาชุดหก ล็อกหกล็อกสี่เข้ามาตัดให้ทีหนึ่ง แล้วมันก็จะเหลือไม่ไม่น่าจะเยอะอ่ะอันนี้มันเหลืออยู่สี่สิบเก้าชุดนะคะเมื่อกี้นี้นาคนับดู ก็ไม่เยอะค่ะเพื่อนๆพี่ พอเดี๋ยวเราเอามาเข้าล็อก เข้าล็อกแล้วอ่ะมันก็จะเอาออกได้อีก มันก็จะมีดับคู่เดี๋ยวนะคะ ดับคู่เหรองวดนี้หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เดี๋ยวนะสิบ สิบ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  สิบเอ็ด งวดนี้ดับคู่สิบเอ็ดชุด สิบเอ็ดชุด เอาออกอีกได้นะคะคุณพี่เนี่ยในเนี้ยเราต้องเอาดับคู่เข้ามาดับแค่นั้นแหละวิธีการดูชุดวัดใจไม่ยากนะคะ อ่าเพื่อนในพี่ประมาณนี้แคปไปเลย